สุนัขเห่าใส่โลงศพไม่หยุดทั้งที่ศพในนั้นควรจะนิ่งสงบ แต่เมื่อพวกเขาเปิดโลงออกไม่มีใครเตรียมใจรับกับสิ่งที่อยู่ข้างในได้ ทำไมศพถึงมีรอยเลือด ใครคือคนที่หายไปจากรูปถ่าย และเงาปริศนาที่ปรากฏในงานศพคือใครกันแน่ เรื่องราวครั้งนี้จะเปิดเผยความลับดำมืด ที่ถูกฝังไว้ใต้ต้นโพเก่ามานานกว่า 30 ปี ห้ามกระพริบตาเพราะตอนจบของเรื่องนี้อาจทำให้คุณขนลุกจนถึงหัวใจ สุนัขตัวหนึ่งนั่งอยู่หน้าศาลาในวัดเก่าเงียบสงบ มันเป็นพันธุ์ไทยหลังอานสีดำขนหยาบดวงตาแข็งกร้าว มันเห่า เห่าใส่โลงศพไม้สีน้ำตาลเข้มที่วางอยู่กลางศาลา โลงนั้นคือของพันตำรวจเอกชาญชัย ชายผู้เคยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้มงวดแต่ไม่ค่อยมีใครรัก เสียงเห่าดังก้องไปทั่ว ชาวบ้านที่มาร่วมงานเริ่มกระซิบกระซาบ บางคนขนลุก บางคนทำหน้าสงสัย เจ้าเหมียวสุนัขตัวนั้นไม่ยอมหยุดเห่า แม้พระจะสวด แม้เสียงลมจะพัดแรง มันข่วนพื้นมันกระโจนใส่โลง เหมือนพยายามจะเตือนอะไรบางอย่าง ลูกสาวของพันตำรวจเอกเดินเข้าไปใกล้ ใบหน้าเธอซีดมือสั่น เปิดโลงดูหน่อยได้ไหม เธอถามเสียงเบาแต่มั่นคง ญาติพยักหน้าแม้ลังเล ชายสองคนช่วยกันยกฝาโลงออก กลิ่นเย็นเฉียบของฟอร์มาลีนพุ่งออกมา ศพของพันตำรวจเอกนอนนิ่งอยู่ในชุดขาว แต่มีบางอย่างแปลก ริมฝีปากของเขามีรอยเลือด มือข้างขวากำแน่น ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเบิกตากว้าง เขาอาจยังไม่ตายตอนถูกใส่ลงโลง ทันใดนั้นเสียงสุนัขก็หยุด มันหันไปมองหลังศาลาและคำราม ทุกคนหันตามสายตาของมัน ที่มุมมืดของศาลา มีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ เป็นชายสูงอายุ ใส่ชุดตำรวจเต็มยศ ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาจ้องตรงมาที่โลงศพของตนเอง ไม่มีใครกล้าขยับ ความเงียบปกคลุมทั้งศาลา เงาร่างนั้นค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นไม้ดังกึกก้อง เหมือนเสียงของคำถามที่ไม่มีใครกล้าตอบ เด็กชายคนหนึ่งกระซิบ นั่นมันพ่อของผม เจ้าเหมียวเริ่มหอน ฟ้าครึ้มลมกรรโชก และร่างของชายคนนั้น และร่างของชายคนนั้น ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้โลงศพ ทีละก้าว ทีละเสียงกึกก้อง แววตาของเขาแข็งกร้าว แต่เปล่งประกายด้วยความเศร้าลึก ไม่มีใครกล้าพูดอะไร แม้แต่พระในศาลาก็นิ่งเงียบ เด็กหญิงคนหนึ่งเริ่มร้องไห้ ผู้หญิงบางคนรีบพนมมือสวดมนต์ เจ้าเหมียวนั่งลง แต่สายตามันยังไม่ละไปจากชายคนนั้น ลูกสาวของพันตำรวจเอกทรุดลงกับพื้น พ่อพ่อกลับมาทำไม ชายคนนั้นไม่ได้ตอบ เขาเดินมาหยุดที่ข้างโลง ก็มองร่างของตัวเองในนั้น เงียบ นาน แล้วเขาก็พูดขึ้น เสียงแหบพร่าแฝงด้วยความเจ็บปวด ฉันยังไม่ตายตอนพวกแกใส่ฉันลงไป เสียงร้องของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นอย่างตกใจ ชายสูงวัยคนหนึ่งหลังศาลาเป็นลมล้มพับ ฉันรู้สึกทุกอย่างได้ยินทุกเสียง แต่ขยับไม่ได้ตะโกนไม่ได้ คำพูดของเขาทำให้หลายคนเริ่มร้องไห้ บางคนมองหน้ากันด้วยความสับสน เขาชี้นิ้วไปที่ชายคนหนึ่ง แก แกเร่งให้หมอเซ็นใบมรณบัตร ชายคนนั้นคือเพื่อนรุ่นน้องของพันตำรวจเอก เขาหน้าซีดทันที มือเริ่มสั่น ฉันยังมีลมหายใจ แต่นายทำเหมือนฉันเป็นแค่ศพหนึ่งที่ไม่มีค่าอะไร ทุกคำพูดหนักหน่วง เหมือนก้อนหินกระแทกหัวใจของทุกคน เจ้าเหมียวเริ่มเห่าอีกครั้ง รุนแรงขึ้นเหมือนมันกลัวอะไรบางอย่าง ชายคนนั้นหันไปมองมัน ก่อนจะพูดเบาๆ ขอบใจเจ้าสุนัขที่ไม่ลืมเสียงของฉัน แล้วเขาหันมาทางลูกสาว เธอน้ำตาไหลพรากมือกุมอก หนูไม่ได้รู้เลยว่าพ่อยังมีชีวิต พ่อหนูขอโทษ ชายคนนั้นยิ้มจางๆ แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเศร้า จากนั้น ร่างของเขาค่อยๆเลือนหาย เหมือนหมอกที่จางลงในยามเช้า อากาศในศาลากลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่ไม่มีใครลืมภาพที่เพิ่งเกิดขึ้น ศพของพันตำรวจเอกยังอยู่ในโลง แต่มือขวาที่เคยกำแน่น กลับคลายออก ในฝ่ามือ มีรอยขีดข่วนเป็นคำว่า ช่วยด้วย เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ธูปในกระถางดับไปเองดอกหนึ่ง เจ้าเหมียวเดินไปนอนขดใต้โลง เงียบ ไม่เห่าอีกเลย แต่สิ่งที่เงียบ ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจบลงแล้ว หลังงานศพในวันนั้น หลายคนในหมู่บ้านเริ่มฝันประหลาด ฝันถึงชายชุดตำรวจ ยืนอยู่กลางความมืด ไม่พูด ไม่ไหวติง แค่จ้อง เด็กชายวัย10 ขวบร้องไห้ทุกคืน เขาบอกว่าเห็นคุณตาในฝัน แต่ตาไม่ได้ยิ้มเหมือนเดิม ตาจ้องเขาเหมือนโกรธ พระในวัดเล่าให้ชาวบ้านฟังว่า หลังจากศพถูกเผา เถ้ากระดูกของพันตำรวจเอก ส่งเสียง เบาๆคล้ายเสียงลมหายใจ พระอาจารย์ได้ยินจริงๆหรือครับ ผู้ใหญ่บ้านถามด้วยเสียงกลัว เสียงเบาเหมือนคนครางในหลับไหล พระตอบด้วยแววตากังวล เขาตัดสินใจทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ เพราะกลัวว่าพันตำรวจเอกจะยังไม่ไปไหน วันทำพิธี ทั้งวัดเงียบกริบ ท้องฟ้ามืดเร็วกว่าปกติ เมฆหนาปกคลุม ลมแรงพัดจนธงหน้าศาลาตีเสียงดัง พระสงฆ์เริ่มสวดบทเรียกดวงวิญญาณ เทียนในมือพระรูปหนึ่งดับลงทันทีที่เริ่มต้นบทแรก เสียงสุนัขเห่าดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เจ้าเหมียว แต่ทั้งหมู่บ้าน หมาหลายสิบตัว หอนและเห่าในทิศทางเดียวกัน มุ่งไปยังเตาเผาศพ แล้ว เสียงกรีดร้องก็เกิดขึ้นจากป่าหลังวัด เป็นเสียงผู้หญิง ชาวบ้านวิ่งออกไปดู พบหญิงคนหนึ่งหน้าซีดตัวสั่น เป็นลูกพี่ลูกน้องของพันตำรวจเอก เธอสารภาพทั้งน้ำตาว่า ตอนพันตำรวจเอกยังไม่สิ้นใจ เธอรู้ว่าเขายังมีลมหายใจ แต่เธอเงียบ เพราะต้องการมรดก ฉันไม่คิดว่าเขาจะจำได้ ฉันไม่คิดว่าเขาจะกลับมา ขณะที่เธอพูด เงาดำใหญ่พาดผ่านต้นโพหน้าวัด ทั้งกลุ่มยืนนิ่ง รู้ว่ามีบางอย่างอยู่ตรงนั้น แม้จะมองไม่เห็นเต็มตา แต่รู้สึกได้ถึงแรงอาฆาต พระอาวุโสหลับตานิ่ง แล้วพูดเสียงแน่น เขาไม่ไปไหนหรอก จนกว่าจะได้รับความจริงทั้งหมด เสียงสวดดังขึ้นอีกครั้ง แรงลมสงบลง เทียนติดขึ้นเอง แต่สุนัขยังไม่หยุดเห่า เห่าไปยังโลงเถ้ากระดูก เพราะแม้เนื้อหนังจะมอดไหม้ แต่ความเจ็บ ความทรมาน ความแค้น ยังคงอยู่ ไม่เคยเงียบหายไปเลยแม้แต่น้อย คืนนั้น ไม่มีใครในหมู่บ้านหลับสนิท แม้แต่ผู้ใหญ่ก็ยังนั่งเฝ้าหน้าบ้าน จ้องมองเงามืดที่ทอดยาวบนถนนดินแดง ไฟในศาลาวัดดับวูบตอน 2:00 ทั้งที่ไม่มีลม ไม่มีฝน ไม่มีคำอธิบาย เจ้าสุนัขยังคงเฝ้าอยู่หน้าเตาเผา เห่าอย่างเคร่งเครียด หางตั้งชัน เหมือนมันเห็นในสิ่งที่คนไม่อาจเห็น รุ่งเช้า พระอาจารย์ใหญ่เดินออกจากกุฏิด้วยใบหน้าหนักแน่น คืนนี้เราจะทำพิธีใหญ่ เขากล่าวกับชาวบ้านที่มารวมตัวกันหน้าโบสถ์เพื่อส่งดวงวิญญาณให้สงบ แต่ถ้าจิตเขายังติดอยู่กับบาป เราต้องรู้ให้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นจริง เมื่อข่าวการทำพิธีแพร่ออก ผู้คนที่เคยเกี่ยวข้องกับพันตำรวจเอก เริ่มปรากฏตัว ชายสูงอายุคนหนึ่ง อดีตลูกน้องในโรงพัก เล่าเรื่องเงียบๆว่า ผู้กองเคยจับกุมพ่อของผม แต่พอผมจ่ายเงินใต้โต๊ะ เขาปล่อยตัว แล้วเก็บหลักฐานไว้แบล็กเมย์หญิงวัยกลางคนอีกคนยืนขึ้น เสียงสั่นเครือ เขาข่มขู่พี่สาวฉัน ใช้ตำแหน่งเป็นอำนาจบีบบังคับคำพูดเหล่านั้นกระแทกหัวใจลูกสาวพันตำรวจเอก เธอน้ำตาไหลแต่ไม่เถียง ฉันเคยเห็นคนร้องไห้ต่อหน้าพ่อ แต่พ่อทำเหมือนไม่ได้ยิน เธอพูดเบาๆ เมื่อเสียงสารภาพยังไม่จบ พื้นศาลาเริ่มสั่น เหมือนมีแรงอาฆาตแผ่ไปรอบวัด พระเร่งสวดมนต์ เสียงสวดประสานดังขึ้นอย่างหนักแน่น แต่ทันใดนั้น ธูปทุกดอกที่ปักอยู่หน้ารูปพันตำรวจเอก ก็ดับลงพร้อมกัน กลิ่นเหม็นไม่โชยเข้าจมูก เหมือนกลิ่นเสื้อผ้าที่ถูกเผาทั้งเป็น ทุกคนปิดจมูก แต่อยู่กับที่ ไม่มีใครกล้าวิ่งหนี เสียงประหลาดดังขึ้นจากเตาเผาศพ เหมือนมีคนเคาะ จากข้างใน โป๊กโป๊กโป๊ก เด็กเล็กหลายคนเริ่มร้องไห้ บางคนกรีดร้องด้วยความกลัว พระอาจารย์กล่าวเสียงดัง หยุด เราจะไม่หนีความผิดพลาดนี้ เราต้องเผชิญหน้า แล้วเขาก็หยิบขวดน้ำมนต์ เดินไปยังเตาเผา เทน้ำมนต์ลงไปอย่างไม่ลังเล เสียงเคาะเงียบลง เปลี่ยนเป็นเสียงหอบเบาๆ แผ่วแต่ได้ยินชัด ทำไมไม่ฟังเสียงฉัน ฉันร้องไห้ ฉันขอร้อง ฉันยังหายใจ คำพูดนั้นไม่ใช่เสียงจริง แต่ดังก้องในหัวของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น เหมือนวิญญาณกำลังพูดพร้อมกันในใจ เงาของพันตำรวจเอกปรากฏขึ้นอีกครั้ง ยืนอยู่ข้างเตาเผา มองดูทุกคนด้วยสายตาเศร้าและเหนื่อยล้า ลูกสาวยกมือไหว้ พ่อพ่ออยากให้หนูทำอะไร เงานั้นไม่ตอบ แต่ยกมือขึ้น ชี้ไปยังรูปถ่ายที่วางอยู่บนโต๊ะ ทุกคนหันไปดู ภาพที่เคยเห็นว่าเป็นภาพธรรมดา กลับมีเงาดำบางๆทาบอยู่ด้านหลัง เป็นเงาที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นในวันถ่ายรูป พระอาจารย์เอ่ยด้วยเสียงสั่น ยังมีความจริงอีกเรื่องที่พวกเราไม่รู้ และความจริงนั้น อาจเปลี่ยนทุกอย่างที่พวกเขาเคยเชื่อเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ตลอดชีวิตของเขา เงาดำในภาพถ่ายนั้น เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆต่อหน้าต่อตาทุกคน มันไม่ใช่แค่เงาธรรมดา แต่มันมีเค้าโครงของคน หัวล้านเล็กน้อย ใส่เสื้อนอกเก่าๆ และมีตราตำรวจอยู่บนหน้าอก ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านร้องเสียงหลง นั่นคือสารวัตรพิชัย ทุกคนตกใจ เพราะชื่อของสารวัตรพิชัย เป็นชื่อที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยมานานนับ10 ปี เขาคืออดีตตำรวจในโรงพักเดียวกับพันตำรวจเอก หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีร่างไม่มีเบาะแส หายไปกลางดึกคืนหนึ่ง เรื่องของเขาถูกปิดเงียบ เหมือนถูกฝังไปพร้อมกับความลับ ลูกชายของสารวัตรพิชัยที่นั่งอยู่ในงาน ยืนขึ้นทันที ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตา ฉันเคยสงสัย ว่าทำไมพ่อต้องหายไป แต่แม่ของฉันไม่เคยพูดอะไรเลย ตอนนั้นเอง เจ้าเหมียวก็เริ่มหอนเสียงแหลม และกระโจนไปยืนหน้ารูปถ่าย มันเห่าไม่หยุด และมองไปที่รูปพันตำรวจเอกบนกรอบทอง สายตาของมันจ้องไปยังมุมล่างของกรอบรูป ตรงนั้น มีลายเซ็นเล็กๆที่คนมองข้าม ลายเซ็นที่เขียนว่า ชาญชัย 2524 พระอาจารย์เดินเข้าไปดู และถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ปีนั้นไม่ใช่ปีที่สารวัตรพิชัยหายตัวไปเหรอ ชาวบ้านเริ่มต่อจิ๊กซอว์ในใจ เสียงกระซิบแผ่วๆเริ่มดังขึ้นรอบศาลา เขาอาจไม่ได้หายตัวไปเอง เขาอาจถูกเก็บ โดยคนที่ไว้ใจ ลูกสาวของพันตำรวจเอกทรุดตัวลงอีกครั้ง ร่างเธอสั่นสะท้าน เธอเอ่ยด้วยเสียงที่แทบไม่ได้ยิน พ่อเคยพูด ว่าไม่มีใครควรขัดคำสั่ง คำพูดนั้นเหมือนเป็นกุญแจ ปลดล็อกความเงียบในใจของทุกคน หนึ่งในชายชราที่เคยเป็นลูกน้องเก่า เดินออกมาหน้าศาลา ถือซองเอกสารเก่าๆที่เหลืองกรอบ ผมเก็บไว้มานานแล้ว เอกสารชุดนี้คือรายงานการสอบสวนภายในที่ไม่เคยถูกเปิดเผย เขายื่นให้พระอาจารย์ ในนั้น มีเอกสารบันทึกการข่มขู่ การบังคับให้พยานเปลี่ยนคำให้การ และคำสั่งปิดปากผู้ที่ขัดขืน รายชื่อสุดท้ายที่อยู่ในรายงาน คือสารวัตรพิชัย ขีดค่าไว้ด้วยหมึกแดง และเขียนกำกับว่าเงียบไปแล้ว ทุกอย่างเงียบงัน แม้แต่ลมหายใจก็เบา จากนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจของทุกคน ไม่ใช่เสียงตะโกน แต่เป็นเสียงเรียบเย็นและแน่น ความยุติธรรม จะไม่สิ้นสุด เพียงพระศพถูกเผา และในวินาทีนั้นเอง เปลวไฟสีฟ้าลุกขึ้นตรงกรอบรูปของพันตำรวจเอก ไหม้รูปนั้นช้าๆ เหมือนมือที่กำลังลบรอยบางอย่างออก ไม่มีใครดับไฟ ไม่มีใครขยับ จนกระทั่งรูปนั้นเหลือเพียงเถ้าดำ และลมเบาๆก็พัดพาเถ้านั้นหายไปในอากาศ เจ้าเหมียวล้มตัวลงนอน สงบนิ่ง ครั้งแรกในหลายวัน ราวกับ สิ่งที่มันรอให้เปิดเผย ได้เกิดขึ้นแล้ว แต่สำหรับผู้ที่อยู่ในศาลาวันนั้น พวกเขารู้ดีว่าเรื่องราวนี้ ยังไม่จบ หลังจากกรอบรูปถูกไฟเผาจนกลายเป็นเถ้า และความจริงบางส่วนถูกเปิดเผย ศาลาวัดกลับมาเงียบสงบ แต่ไม่ใช่ความสงบที่ปลอบโยน เป็นความสงบที่เต็มไปด้วยความอึดอัด ราวกับมีบางสิ่งยังคงรอคอยอยู่ในเงามืด พระอาจารย์หลับตานั่งสมาธินานนับชั่วโมง ราวกับพยายามสื่อสารกับวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน ระหว่างนั้น เจ้าเหมียวนอนนิ่ง แต่จู่ๆมันก็ลุกขึ้น เดินวนรอบเตาเผาศพ มันหยุดที่จุดหนึ่ง ใต้ต้นโพใหญ่ด้านหลัง ขุดเล็บลงพื้นดิน ข่วนซ้ำๆอย่างไม่ลดละ พระกับลูกสาวของพันตำรวจเอกเดินตามมันไป มือเธอสั่นขาไร้แรง แต่จิตใจเธอเรียกร้องความจริงที่ยังขาด พวกเขาใช้จอบเล็กๆขุดตรงจุดนั้น ดินแข็งแกร่งเหมือนถูกฝังมานาน แล้วพวกเขาก็เจอกล่องเหล็กใบหนึ่ง เก่าเป็นสนิมแต่ยังปิดสนิท เมื่อเปิดออก ภายในมีกองเอกสาร และฟิล์มภาพถ่ายขาวดำหลายแผ่น หนึ่งในนั้น คือภาพของชายสองคนยืนเผชิญหน้ากันในป่า หนึ่งในนั้นคือพันตำรวจเอกชาญชัย อีกคนคือสารวัตรพิชัย ใบหน้าทั้งสองเคร่งเครียด ในภาพมีชายอีกคนยืนอยู่ห่างๆ เหมือนแอบถ่ายจากมุมลับ ภาพถัดไป คือภาพชายคนหนึ่งล้มลงกับพื้น เลือดเปื้อนเสื้อ และปืนในมือของพันตำรวจเอก พระอาจารย์วางภาพลงช้าๆ ลมหายใจสั่น นี่ไม่ใช่แค่การฆ่า แต่มันคือการปิดปากด้วยเจตนา ลูกสาวของพันตำรวจเอกน้ำตาไหล เธอพูดด้วยเสียงสั่นเครือ หนูไม่รู้เลย ว่าพ่อแบกรับความมืดมากขนาดนี้ เจ้าเหมียวนั่งลง เงยหน้ามองเธอ ราวกับต้องการบอกว่า ความจริงนี้ไม่ใช่เพื่อลงโทษ แต่เพื่อปลดปล่อย พระอาจารย์กล่าวเสียงหนักแน่น ความลับถูกฝังแต่ความผิดไม่เคยหาย เขานำเอกสารทั้งหมดไปวางในโบสถ์ จุดเทียน เตรียมประกอบพิธีปลดปล่อยวิญญาณ ขณะที่บทสวดเริ่มต้น ลมเย็นก็พัดเข้ามาในโบสถ์ ไล่ความร้อนออกจากใจผู้คน ร่างเงาลางๆของชายในชุดตำรวจ ปรากฏอยู่ตรงหน้าประตู ไม่พูดไม่เคลื่อนไหว แต่ยืนนิ่งเหมือนรับฟัง เขาไม่เหลือความโกรธ ไม่เหลือความแข็งกระด้าง มีเพียงแววตาเศร้าที่เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีวันได้คำตอบ แล้วเงานั้นก็ค่อยๆเลือนหาย พร้อมแสงเทียนที่ดับลงทีละดวง ในความเงียบ มีเพียงเสียงพระที่สวดต่อไป ไม่มีใครร้องไห้ ไม่มีใครพูด พวกเขารู้ คืนนี้ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเริ่มต้นของการเยียวยา เอกสารเหล่านั้น จะถูกส่งต่อไปยังเจ้าหน้าที่จริง เพื่อเปิดการสอบสวนย้อนหลัง เพื่อให้ความจริง ที่เคยถูกฝังใต้ต้นโพเก่า ได้ลืมตาขึ้นมาในแสงอาทิตย์อีกครั้ง และเจ้าเหมียว มันยังคงนอนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นเดิม สายตามันสงบ เหมือนได้ทำหน้าที่ของมันจบลงแล้ว แต่วิญญาณที่เคยร้องไห้ เคยขอความช่วยเหลือในความมืด อาจยังวงเวียนอยู่ในโลกใบนี้ รอคอยความยุติธรรมสุดท้าย จากผู้เป็นมนุษย์ไม่ใช่พระเจ้า หลายสัปดาห์ผ่านไปหลังพิธีในวัด ข่าวการค้นพบเอกสารและภาพถ่าย กลายเป็นข่าวใหญ่ในระดับจังหวัด เจ้าหน้าที่ตำรวจจากส่วนกลางเดินทางเข้ามา ตั้งทีมสอบสวนพิเศษ เปิดแฟ้มคดีที่ถูกปิดเงียบมานานเกือบ30 ปี ผู้ที่เคยร่วมงานกับพันตำรวจเอกชาญชัย ถูกเรียกมาสอบสวนทีละคน บางคนลาออกไปนานแล้ว บางคนกลายเป็นนักการเมือง และบางคนหายตัวไปอย่างลึกลับเช่นกัน หมู่บ้านที่เคยเงียบสงบ กลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางของข่าวสาร นักข่าวแห่เข้ามา รถถ่ายทอดสดจอดเต็มหน้าวัด แต่ชาวบ้านไม่ต่อต้าน เพราะครั้งนี้พวกเขาอยากให้ความจริงถูกเปิดเผย ลูกสาวของพันตำรวจเอก กลายเป็นบุคคลที่ได้รับความสนใจมากที่สุด เธอไม่เคยคิดว่าชื่อของพ่อจะถูกเอ่ยในสถานการณ์แบบนี้ ในใจเธอปนเปด้วยความรักความเสียใจและความละอาย วันหนึ่งเธอกลับมาที่วัดอีกครั้ง เพื่อวางดอกไม้หน้าต้นโพ เธอวางมือลงบนดิน ตรงจุดที่เจ้าเหมียวเคยขุดกล่องเหล็กขึ้นมา พ่อ ถ้าพ่อยังอยู่ตรงไหนในโลกนี้ หนูขอให้พ่อได้ยิน หนูจะไม่หนีความผิด ไม่ปกป้องภาพลวงตา หนูจะเป็นคนที่ทำให้เรื่องนี้จบอย่างยุติธรรม ลมเย็นพัดผ่าน ใบโพไหวเบาๆ เสียงแผ่วเหมือนมีใครพูดว่า ขอบใจ ในคืนเดียวกันนั้น เจ้าเหมียวเดินหายไปจากวัด ไม่มีใครเห็นมันอีกเลย ไม่มีเสียงเห่า ไม่มีเงาสะท้อนตาในความมืด พระอาจารย์กล่าวว่า บางครั้งสัตว์ก็มีภารกิจที่มนุษย์ไม่เข้าใจ เมื่อมันทำเสร็จแล้วมันก็ไปต่อ คดีของสารวัตรพิชัยถูกเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการ การสอบสวนเชิงลึกเริ่มต้น ขุดค้นรายงานเก่า เปิดปากพยานที่เงียบมาตลอดหลายสิบปี มีหลักฐานบางส่วนถูกทำลาย แต่หลายชิ้นถูกเก็บไว้อย่างประหลาดใจ เหมือนมีใครบางคนเตรียมมันไว้ล่วงหน้า ในบรรดากล่องเอกสารที่ถูกค้นเจอในบ้านร้างของอดีตตำรวจคนหนึ่ง มีแฟ้มหนึ่งเขียนด้วยลายมือว่า ถ้าฉันตายก่อนฝากเปิดดูด้วยความยุติธรรม ภายในมีรายชื่อบุคคล พร้อมจำนวนเงินที่รับใต้โต๊ะ รูปถ่าย เสียงบันทึกเทปเก่าๆ และจดหมายเขียนด้วยหมึกซึมบรรยายความกลัวที่ต้องทำงานภายใต้เงาของพันตำรวจเอกชาญชัย เอกสารทั้งหมดนี้ กลายเป็นจุดเปลี่ยนของคดี ชื่อของเขา ที่เคยถูกสลักบนป้ายหน้าสถานีตำรวจ ถูกถอดออกอย่างเงียบๆแทนที่ด้วยป้ายไม้เล็กๆเขียนเพียงว่า พื้นที่แห่งความทรงจำและบทเรียนของผู้มีอำนาจ ลูกสาวของเขา เลือกย้ายออกจากหมู่บ้าน แต่ไม่ได้หนี เธอย้ายไปทำงานกับองค์กรสิทธิมนุษยชน เธอพูดในงานสัมมนาครั้งหนึ่งว่า ความรักที่ไม่มีความจริง จะกลายเป็นโซ่ตรวนที่รัดเราทุกคน แต่เมื่อเรายอมรับว่าเรารักคนผิด เราจะมีโอกาสทำสิ่งที่ถูกต้อง และถึงแม้เธอจะไม่ได้ยินเสียงพ่ออีก ไม่ได้เห็นเงานั้นอีก แต่ในทุกคืนที่เธอหลับตา เธอรู้สึกถึงลมหายใจเบาๆ อบอุ่นและเศร้า เธอไม่แน่ใจว่าเป็นความรู้สึกจริง หรือเป็นเพียงความทรงจำที่ยังไม่จางหาย แต่สิ่งหนึ่งที่เธอแน่ใจ คือดวงวิญญาณของพ่อเธอ ไม่ต้องเห่า ไม่ต้องร้องขออีกต่อไปแล้ว เพราะในที่สุด เขาก็ถูกฟัง แม้จะช้าไปหลายสิบปี แต่ก็ยังไม่สายสำหรับการปลดปล่อย ค่ำวันหนึ่ง ใต้ท้องฟ้าที่ไร้ดวงดาว เงาต้นโพในวัดทอดยาวบนลานศาลา สายลมเย็นแผ่วเบา และกลิ่นธูปจากศาลาริมทางลอยอ้อยอิง พระอาจารย์นั่งพนมมือใต้ต้นไม้ จุดเทียนเล่มเล็กหน้ารูปถ่ายขาวดำของพันตำรวจเอกชาญชัย ไม่ใช่เพื่อเคารพบูชา แต่เพื่ออภัย เขาหลับตา แล้วเอ่ยเบาๆด้วยเสียงที่อ่อนโยน ทุกชีวิต แม้มีบาป ก็มีความเจ็บ มีด้านมืดก็มีแสงเล็กๆอยู่ในใจ จากนั้น พระก็วางดอกไม้หนึ่งดอกบนพื้นดิน เป็นดอกกล้วยไม้สีขาว แทนคำไว้อาลัยครั้งสุดท้าย แสงเทียนไหววูบ แล้วสงบลง ไม่มีเสียงเห่าอีกต่อไป ไม่มีเงาในสายตา มีเพียงความเงียบที่อบอุ่น เหมือนใครบางคน ได้หลับอย่างสงบจริงๆเป็นครั้งแรก ลูกสาวของพันตำรวจเอก กลับมาที่วัดอีกครั้งในวันสารทไทย เธอนำพวงมาลัยมาวางไว้ใต้ต้นโพ นั่งลงเงียบๆเพียงลำพัง เธอยิ้ม ไม่ใช่เพราะความสุข แต่เพราะเธอไม่กลัวอดีตอีกแล้ว ความเจ็บปวดถูกยอมรับ ความจริง ได้ถูกเปิดเผย และดวงวิญญาณได้ไปในที่ที่ควรอยู่ ณ ที่แห่งนั้น ใต้ร่มไม้เก่าแก่ ท่ามกลางสายลมและแสงเช้าในวันใหม่ เรื่องราวของชายผู้หนึ่ง ที่เคยเป็นตำรวจ เคยมีอำนาจ และเคยเงียบไปพร้อมกับความลับ ได้กลายเป็นเพียงเรื่องเล่า เพื่อเตือนใจผู้ที่ยังมีชีวิต ว่าไม่มีใครหลบพ้นความยุติธรรม แม้แต่วิญญาณของตัวเอง เรื่องราวจบลงตรงนี้ แต่บทเรียนของมัน จะอยู่ต่อไป ตราบที่ยังมีคนฟัง และกล้าที่จะฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง